ผมจะพาทุกคนไปที่รีสอร์ทคีรีมาลาที่สวนืผึ้งครับแหล่งดูดาวที่สวยที่สุดครับ
อ ม
อะไรเนี่ยดาวเต็มไปหมดแต่ระยะทางก็จากกทมไปที่คีรีมาลาก็ประมาณ
กี่กิโล
สองร้อยกว่าโลเดี๋ยวเราไปดูด้วยที่นั่นสวยแค่ไหนไปแต่งตัวเราอะเก็บพงเก็บของอย่างเราอะ ยัง
ป่ะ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 
ยังอีก
ป่ะป่ะ
ยังไม่หยุดถ่ายอีกไปครับผมทริปคีรีมาลาในวันนี้
อ้าว ขอรดน้ำต้นไม้สักสิบนาที
ผมเห็นป้ายคำว่าจิฟฟี่มันหายากมากเลยนะ คือส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกเซเว่น
จำได้ไหมว่าเขาอยากให้เข้าจิฟฟี่เพราะอะไร
เพราะอยากกินชาเขียว
เอ้ย
ไปเข้าห้องน้ำกันแล้วมาดู
ขอตั้งหน่อย
ฮะ
ขอตั้งหน่อย
นิ้วโป้งไม่มีรอยแล้ว นี่เหรอชาเขียวที่เธอว่าอร่อย
ใช่ ใช่ใช่
กินให้หมดแก้วแล้วก็เติมใหม่ไปจ่ายเท่าเดิมไปนะ นี่เราฉลาดนะเนี่ย ใจ โอ้โหชาเขียว ระวังเดี๋ยวเขาเห็นนะ
มัทฉะ
เดี๋ยวเขาเห็น กินหมดแก้วแล้วก็
มัทฉะแท้
คือมัทฉะแท้ ชาเขียวมัทฉะ
อันเนี้ยอร่อย
อืม
หาที่ไหนไม่ได้นอกจากจิฟฟี่นี่เราไปมุกดาหารไม่มีเลยนี่เรามาที่ไหนนะตอนนี้อยู่ไหนนะ
อืม อยู
ทางเข้าลาด่ลียัง
น่าน่าจะเข้าร้านหลีแล้ว
แตงกวา
แตงกวา
ใช่
ใช่อันนี้รสแตงกวาใช่ป่ะ
อืม
อ๋อ
คือปกติแตงกวาที่เขาฝานฝานมาแปะหน้าเห็นไหมทำให้หน้าเนียน
อืม
อันนี้ก็แตงกวาเหมือนกัน
เอามาแปะ ก็ดีนะมันจะได้นิ่มๆน้ำสองแพ็ค <coughs> วุ่นวายจริง เมียเขาคิดตังค์แล้วเราเป็นคนขาดน้ำตาลไม่ได้ เราเป็นคนรักความหวานไงเราขาดพวกน้ำตรงน้ำตาลไม่ได้เราติดไปด้วยอันนี้นะพี่ชอบกินอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้ชอบอร่อยมากเลยอันนี้เขาติดยัง
หมด
น้ำสองแพ็คนะคะ
น้ำสองแพ็คครับนี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มเอาในนี้ได้ค่ะ
ติด
อ๋อ เดี๋ยว
ติดแล้ว
ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบสี่บาท
นี่ขนมผมเลยนะเนี่ยเนี่ยผมจะไปกินในรถแก้ง่วง
นุ่มดีนะรสแตงกวาด้วย
ใช่
เย็นๆ
อยากกินแตงกวาไงชอบกินแตงกวา
ในที่สุดเราก็ได้น้ำมาแล้วค่ะสองแพ็ค <laughs> เดินดีๆดิเดินแบบแมนๆหน่อยหลังยืดหน่อย
ยกเองไหม
<laughs> ขาตรงๆดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่
ตรงพอไหม
เปิดรถ
มันมีระบบอันนี้ไหมฮะ
อะไรเหรอ
ระบบสแกนขา
สแกนขายังไง เตะทั้งวันน่ะยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวไว้
รัด ลำบากเนาะที่หลังจะหาซื้อนะ ต้องติดเซ็นเซอร์หลังนะที่หลังอ่ะเวลาแบบจะได้ปุ๊บหิ้วน้ำจะได้ขึ้นรถได้พอดี
อ๋อได้ได้เดี๋ยวไว้รอคลิปครบสามล้านก่อน
เออ ใช่
มีที่วางไหมเนี่ย นี่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ของผมแค่สองตัวที่เหลือของพี่หมดเลย
<laughs> อย่าใส่
เอามาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ
อย่าใส่ร้าย
เอามาทั้งตู้เสื้อผ้า
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่กันที่ตลาดคือมาหาซื้อไก่
ไก่อะไร
เขาชอบไก่ ไก่เมือง
ไก่บ้าน จำได้
ไก่บ้านมันเล็กไปเราไปหาซื้อไก่เมือง
โอ้ยไม่น่าเลยไม่เจอสักที
เออบอกถามว่าบอกพี่มีไก่เมืองไหมไม่มีสักไม่มีสักร้านเลย ของกินที่นี่เยอะมากครับ มันอยู่ตรงหัวโค้งพอดีเราก็ยังไม่เจอ ไก่เมืองเดี๋ยวแปะโป้งเข้าไว้ อันนี้ไก่กล่อง อันนี้กล่องอันนี้ไก่ฟรี ไก่ฟรีแต่ขายกล่อง
ร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียวใช่ถูกมาก ตัวเดียวพอแล้ว
โอเค
นี่ดูของกินเยอะมากก็มีพวกผลมงผลไม้นะครับทำไมต้องมีผลมงด้วยไม่เข้าใจเวลาคนพูดเนี่ย เวลาคนพูดต้องบอกเฮ้ยผลมงผลไม้
มันดูเยอะไง
ผักวงผักวงผักหวาน อ่า
มันดูเยอะไงเหมือนคนขี้บงขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเราได้ของฝากแล้วเราใกล้จะถึงคีรีมาลาแล้วคุณรู้หรือไม่ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ย เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในสวนผึ้ง
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมอืม
แล้วเขาบอกเลยว่า พริกที่เนี่ยใส่เยอะไม่ได้นะครับผมเจ้าของร้านเขาบอกมา
ทำไมมันเผ็ดมากเหรอ
มันเปลือง
<laughs> กูก็ใส่ไปเยอะเลย
และเราก็ถึงแล้วนะครับผมกับรีสอร์ทคีรีมาลาสวนผึ้งลาเลยนะดูวิวที่สวยครับทุกคนจะได้เห็นวิวที่สวยสดงดงาม
อ่า
เห็นไหม
อากาศก็ชื่นใจจ้า
แล้วก็ห้องพักของเรานะครับผมเป็นแนว eco บนดาดฟ้าเราก็มีจุด เอาไว้สำหรับชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
อืม
แล้วนี่คือห้องของรีสอร์ทคีรีมาลาครับ ตอนกลางคืนเป็นวิวดูดาวที่ สวยที่สุดติด top ประเทศด้วยนะครับผมอย่าลืมมากันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าตอนกลางคืนเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับผมคือ คีรีมาลาอีโคแคมป์สวนผึ้งราชบุรีครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเราจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ